อ่ะอันนี้
เอ้ยเห็นแล้วนี่ก็ต้น
คือต้นลังที่ขุดแล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับที่ขุดเมื่อกี้ ได้แล้ว3ต้นเดี๋ยวเราต้องใส่น้ำเลี้ยงไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป
อยู่นี่จะได้5 ต้น
นี่นะครับ ได้แล้ว3ต้น ไหนเจออีกปะ
เนี่ยตรงเนี้ยอีกต้นหนึ่ง
อันนี้ที่ผมขุดไปเมื่อกี้
ตรงนี้อีกต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนั้นอีกต้นหนึ่ง
ไหน
เนี่ยตรงเนี้ย
นี่เรามาดูกัน
เนี่ย
อ๋อนี่ต้นหนึ่ง
อ๋อ
นี่อีกต้นหนึ่งไหนอีกต้นหนึ่งดูดิ อยู่ตรงไหน
เนี่ยอีกต้นหนึ่ง
อ๋อนี่ต้นหนึ่ง
อันนี้ก็ต้นหนึ่ง
นี่อีกต้นหนึ่งว้า
เออ
วได้เยอะได้เยอะ
ชอบเลย
หาอีกที่มีอีกนี่ต้นเสี้ยว ต้นเสี้ยวเราไม่เอา นี่ไงต้นตะโก นี่ต้นตะโกนะครับเนี่ย นี่ต้นตะโกเดี๋ยวเอาตะโกไปปลูกด้วย ตะโกต้นดำๆอ่ะ แล้วก็ข้างใน
ตั้งแต่เห็นลักษณะใบมันจำได้อยู่หรอ
นั่นคือมันจะขึ้นอันนี้มีจอมปลวกเลยนะครับ จอมปลวกเดี๋ยวค่อยเอาไปใส่ ไว้ข้างบนเดี๋ยวก็ มันจะขึ้นเองจริงๆตรงนี้เป็นป่า มันจะขึ้น
นั่นหมุนลงไปอีกแล้ว
มันจะเป็นป่าที่ใต้คูฝายเนี่ยคูฝายอยู่ข้างบนเนี่ย นี่ลงมาข้างล่างจะเป็นป่าที่ไม่มีหญ้าไม่มีอะไรเลยมันจะมีต้นเสี้ยวเยอะแล้วก็มีต้นไม้อะไรที่ผมไม่รู้จักก็มี
เออถ้ากลับเอาบักจกมาเขี่ยเขี่ยเขี่ยออกนี่ดินดีมากเลยนะเนี่ย
นี่ประดู่ก็มีต้นเนี้ย เอ็น มันจะโค่นแล้ว มีไม้หลายต้นอ่ะต้องให้คนที่รู้ดูได้ ดูเป็น เดี๋ยวผมหาดูก่อนนะขอขุดดูก่อน โอเคครับนี่ก็ตะโกอีกต้นหนึ่งนะเนี่ย ได้ตะโก2ต้นแล้วทั้งนั้นนะ โอเค นี่ก็ประดู่ โอเคครับ